อ่าน้องนายเชิญค่ะน้องนาย น้องนายเชิญค่ะ ดอกไม้ย้อนแสงนะคะ น้องโซ่เชิญค่ะน้องโซ่ น้องโซ่ดอกไม้ฝากใครก่อนไหมคะฝากทีมพี่ก่อนไหมคะ อ่าโซ่ไปลูก ทีมงานช่วยดูแลด้วยนะคะทีมงานดูแลน้องๆด้วย อ่าน้องหม่อนเอิร์ธลูก เอาของมาตรงนี้ก่อนลูกของน้องหม่อนใครของน้องหม่อนมาลูก ของน้องหม่อนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้า น้องหม่อน
รับแทน เห็นไหม โอ้ยถือไหวไหมนั่นน่ะ ไม้ของ อุ้ยทำไมดอกไม้เยอะจัง อ้าวพี่ก้องไปไหนแล้วเอ้ย
ทีมงานช่วยดูแลน้องๆทุกคนเลยนะครับมา ประกบน้องๆทุกคนเลยนะคะ ทีมงานช่วยประกบน้องๆทุกคนเลยนะคะทีมงาน ใครไปช่วยซ่อมหน่อยค่ะน้องเนสมีดอกไม้เยอะมากใครช่วยซ่อมหน่อยค่ะ
ยื่นเลยไหมคะ
แชมป์ไปดูเอิร์ธลูกเอิร์ธเอิร์ธของลูก
น้องเนส เนสรับของก่อนลูกพี่เนสคะ พี่เนสคะพี่เนส บายบาย แบ็คไป แบ็คไป ถ่ายรูปหน่อย โอ้ยสวยทุกวัน อ่ะนิ่งๆลูก
ได้แต่ข้างๆ ได้ข้างๆเออโดนข้าง เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้
ไบร์ทอยู่นู่น
คนละเหลือจับ
อยู่นี่อยู่นี่ เห็นไหมเห็นลูกสาวยังได้จับมือ
จับมือลูกสาวยังไม่จับมือลูกสาว ลูกเขยไหม
มือดิ
ลูกเขย บ้านเดี๋ยว